สวัสดีค่ะ ดิฉันจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวชมเกษตรเชิงท่องเที่ยวค่ะ กับ Plumgoland อำเภอปากท่อค่ะ จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นี่มีอะไรดีไปชมกันค่ะ จุดแรกของเราวันนี้ที่เราจะพามาชมนะคะ เป็นโรงเรือนเมลอนค่ะ สายพันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ ที่นี่ Plumgoland มีการปลูกเมลอนอยู่ 3 สายพันธุ์ค่ะ เป็นสายพันธุ์โยคุค่ะ เป็นลายตะข่ายเนื้อเขียว สายพันธุ์คาชิเป็นลายตะข่ายเนื้อส้มค่ะ แล้วก็สายพันธุ์สุดท้ายที่เราปลูกคือโกลเด้นสีทองค่ะ เป็นลูกสีเหลือง ข้างในเป็นเนื้อเหลืองและกรอบค่ะ เราปลูกเมลอนเอาไว้อยู่ 2 สาเหตุหลักๆเลยค่ะ ก็คือ 1 ค่ะจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมที่เรานะคะ อันดับที่ 2 คือเราจะเอาไว้ทำอาหารในร้านของเราค่ะ เช่นบิงชูเมลอนค่ะ ที่ขึ้นชื่อของเรามากเลยค่ะ กับน้ำปั่นเมลอนค่ะ และที่นี่เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะคะสำหรับที่นี่ค่ะ สำหรับ Plumgoland มันมีมะเขือเทศค่ะ พันธุ์หวาน นั่นคือมะเขือเทศซาลาริโนจากเนเธอร์แลนด์ที่นี่ใช้พันธุ์ของเนเธอร์แลนด์ในการปลูกค่ะ เม็ดสีแดงที่เราเห็นอยู่อะค่ะ มันจะเป็นพันธุ์ซาลาริโนนะคะ เป็นพันธุ์หวานกรอบเลยค่ะ ส่วนเม็ดสีเหลืองค่ะ เป็นพันธุ์ฟาวิเลียค่ะจากเนเธอร์แลนด์เช่นเดียวกัน สายพันธุ์นี้เนี่ยจะมีความกรอบค่ะ แต่ว่าความหวานเขาจะน้อยกว่าเล็กน้อย แต่กรอบมากกว่าค่ะ นักท่องเที่ยวเองเนี่ยสามารถที่จะขออนุญาตเขาเข้าโรงเรือนได้ แต่ต้องให้เจ้าของเขาพาเข้านะคะ เพราะว่าโรงเรือนทุกโรงเรือนของที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะต้องดูแลในเรื่องของแมลงค่ะ ด้วยความที่รอบข้างเราเป็น พืชที่เขาใช้ยาฆ่าแมลงกัน แต่สำหรับ Plumgoland ไม่ได้ใช้ดังนั้น แมลงมักจะเข้าโรงเรือนเราค่ะ เราต้องป้องกันค่อนข้างจะละเอียดมากค่ะ ดังนั้นจะไม่ปล่อยให้เข้าโดยพลการนะคะ อีก 4 เดือนนะคะ เราจะมาเจอกับเสาวรสพันธุ์ไต้หวันค่ะ อันนี้เป็นไทยนุงนะคะ ต้นพันธุ์เนี่ยทาง Plumgoland เองเนี่ยนำเข้ามาจากไต้หวันค่ะ วิธีการปลูกของเราเนี่ยเป็นพันธุ์ออร์แกนิกแท้นะคะได้มาจากคุณเทพสถิตค่ะ ที่ชัยภูมิ ค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งโรงเรือนนะคะสำหรับ Plumgoland ค่ะ ที่จะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศนะคะ เป็นการปลูกผักสลัดที่เป็นออร์แกนิกค่ะ ช่วงนี้ที่เราพาทุกท่านมาชมเนี่ยเป็นผักคอสค่ะ ด้านนี้เป็นผักคอสนะคะ เรามี green oak ค่ะ เรามี red oak ค่ะ แล้วเรามีผักสลัดในแต่ละสายพันธุ์ ในแต่ละช่วงเวลาค่ะที่เราปลูกนะคะ ถัดมาค่ะเป็นเคลค่ะ เคลใบหยิกเรามาทำอะไรได้บ้าง เราเอามาทำน้ำปั่นค่ะ น้ำปั่นเคลเพื่อสุขภาพนะคะสวนของเราเนี่ยหรือ Plumgoland ของเราอะค่ะทำน้ำผักเคลได้อร่อยมากเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้ามาชิมได้นะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวที่ต้องการที่จะมานอนค้างคืนกับเรา เพื่อจะชมบรรยากาศยามเช้าของ Plumgoland ของเรา ที่มีเลนให้ทุกคนได้ขี่จักรยาน ได้เดินเล่น แนะนำเลยค่ะ เรามีที่พักเอาไว้บริการทุกท่าน แต่มีจำนวนไม่มากนะคะ ในราคาย่อมเยาค่ะ ถ้าทุกท่านอยากชมบรรยากาศนี้เรียนเชิญค่ะ ถ้าใครต้องการมีเป็นกลุ่ม เราสามารถให้กางเต็นท์ได้เฉพาะเป็นกลุ่มนะคะ ติดต่อได้ที่ Plumgoland อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ นอกจากที่เราไปชมสวนเกษตรที่เราพาไปชมกันมาแล้วนะคะ Plumgoland ยังมีร้านอาหารค่ะ ชื่อ Plumgo Table Plumgo Table เป็นการร้านอาหารที่เอาผลิตภัณฑ์จากพืชผลทางการเกษตรที่เมื่อสักครู่เราพาไปชมกันแล้วเนี่ยขึ้นมาทำอาหาร ค่ะ อย่างเช่น วันนี้ที่เราจะนำเสนอค่ะ คือยำหมูกรอบเสาวรส ยำหมูกรอบเสาวรสจานนี้เนี่ยมาจากน้ำเสาวรสที่เกิดจากในสวนของเรานั่นเองค่ะ พร้อมกับท็อปปิ้งด้วยตัวมะเขือเทศ ที่เมื่อสักครู่เราไปชมกันอยู่ในโรงเรือนค่ะ ซึ่งรสชาติเนี่ยเปรี้ยวนำหวานตามเลยค่ะ ซึ่งมันมีความกลมกล่อมในตัว จานนี้เลยนะคะ เห็ดทอดค่ะ เห็ดทอดเนี่ยมาจากโรงเห็ดของเรา ซึ่งใน Plumgoland ของเรายังมีการเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้าด้วยค่ะ อีกเมนูหนึ่งค่ะคือ ปลาสามรสค่ะ ปลาสามรสเนี่ยก็คือเป็นเมนูที่เราเอามาแนะนำในแง่ของให้นักท่องเที่ยวทุกท่านได้มาชิมนะคะ ความอร่อยของเชฟของเรานะคะ นอกจากนั้นเองเนี่ยเรายังมีต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ และมีอีกหลายเมนูมากมายในร้านของเราเลยค่ะ เช่น ส้มตำค่ะ เรายังมีส้มตำถาดค่ะ ซึ่งรสชาติถือว่าจัดจ้านเลยนะคะ แล้วก็มีเมี่ยงปลาทับทิมค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีเครื่องดื่มที่เกิดจากสวนของเราด้วยนะคะ เช่นนี่ค่ะอเมริกาโน่เสาวรสค่ะ ด้านล่างเรามีเสาวรสแท้นะคะ ที่เกิดจากในสวนของเรา แล้วเราท็อปปิ้งด้วยกาแฟค่ะ รสชาติอันนี้กลมกล่อม แล้วก็มีความเปรี้ยวตามด้วยความขมของกาแฟค่ะ นอกจากนั้นเองเนี่ยเรายังมีเมลอนปั่น เรามีของหวานของเป็นบิงซูเมลอนค่ะ จ้ะ ขอเชิญทุกท่านเข้ามาชิมอาหารในร้านของเราได้เลยนะคะ
รู้จักทาง TikTok ค่ะ ที่ดูนะคะ ชอบบรรยากาศแล้วก็อาหารค่ะ รู้สึกว่าเขาทำแล้วน่าทานค่ะอาหารอร่อยค่ะแล้วก็ หน้าตาดีค่ะ เหมือนกับที่เขาทำไว้ใน TikTok เลยค่ะ ทุกอย่างเหมือน แล้วก็อร่อย คิดว่าจะทำกิจกรรมให้ครบทุกอย่างที่มีในนี้ค่ะ เห็นว่ามีกิจกรรมหลากหลายให้ทำด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความสวยงามที่เราพาทุกท่านไปเที่ยวชมฟาร์ม Plumgoland ค่ะ ตั้งอยู่ที่ทุ่งหลวงราชบุรีค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกับเรา ไม่ว่าจะเป็นการขี่จักรยาน ทานอาหาร ชมดอกไม้ ชมธรรมชาติ แล้วก็ชมผลไม้ของเราค่ะ มาหาซื้อผลไม้ของเราได้นะคะ ที่ Plumgoland สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจของเราค่ะ แฟนเพจของเราคือ Plumgoland นะคะ แล้วก็ติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook ค่ะ Line Official ค่ะ หรือติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 081 ค่ะ 874 9478 ค่ะ ติดต่อที่คุณแอนได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ